เอาหลงมนต์คนสีซอ โจะโจะบัดเนี่ย มาเด้อผู้ใดอยากเต้นทั้งหนาเนี่ย มันที่ถึกหมอกเดี๋ยวมันที่ถึกหมอก <laughs> แม่นบอก มนต์เสียงซอ นี้สี เสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังกลางใน ใจคิดถึง หนุ่มได้นอ ส่งเสียงซอ มาเข้า คลึง ใครคนหนึ่งเอาหลงมนต์ คนสี ซอ ว้า ตกใจเบิด มาแม่ผู้เบาอ่ะ ผู้เบาเสียไล่ๆนะ มาแล้วสาวสวยแห่ง บ้านหนองใหญ่ อ่อนอีละอีอ่อนอ่อคนสีซอเมื่อได้ฟังยามได้ อ่อนอ่อนละสีซอบาดใจจะเป็นผู้ใดละสีสุขตามลม อยากเอยากมาเห็นหน้า มันไม่เอาตาอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอสีซอปากโล แววแต่เสียงไอสีซอปากลมอยากพออยากชมแล้วคือสิเป็นบุญ ตา มันกันหากะลงมันแน่พี่มันกันหากะลงมันแน่พี่ก็จะหาไอ้มาเนี่ยก็ตัวไอ้ลงมามันก็มาโดนหน้าจะนะยังว่าเป็นคือลงกงนำซอไอต่ออะไรบ้างก็เอื้อกันนอพี่ต่ออะไรบ้างก็เอื้อกันนอพี่ต้องมือต้องมีก็ตัวไอ้บ่ดังเรือตั้งใจเอียงเอียงนะยังว่าเป็นอันติดกวงนำซอไอ บุญบัดใจอาอ่อนอี อ่อนเป็นตะอ่อนสอนอาอ่อนอีอ่อนและอี ตับตายได้ห่าวแต่พี่ ตับตายได้ห่าวแต่พี่จากแม่นไอสีมานี่แท้นอ ต่อเอ้ยน้องลงบนเสียงเก่า อยากได้ เขามาเป็นเจ้าของแต่ละน้องเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพ มาใบอ่อนอ่อนสีซอกล่อมน้อง เสียงซ้อนยาวนอนยาวนางเสียงซ้อนและยาวนางนางมาเป็นบางคนยังอายมาสีต้องให้พี่ที่ทรงดำลงต้องให้พี่ที่ทรงดำลงสมมติไหนคนรอสมองเสียงเสือ ตรงสอง นักเสียง เสือ เจ้าบ่าวหาย ขอบคุณแดนเซอร์สาวสวยหนุ่มหล่อ สัญญา สัญญาว่าจะมาแต่ง น้องเฝ้าแต่แจงข้าวปลาอาหารบ้านข้าวแต่แล้ววันงานของเราเปล่าที่ให้ไปไหนไม่เข้าหลอกเจ้าสาวตารอทอใจ สัญญา สัญญาไรความหมายหมด เสียหน้าละโทษอับอายคนเขาเกินไป มั่งอีกล้ากล้ามองหน้าใครขอต้องให้น้องเสียใจจะบ่ให้ก็กลายเป็นโลก เป็นอย่างพี่มาเปี้ยงตัวตรงเป็นอย่างพี่มาเปี้ยงตัวตรงเห็นต้องต้องสาวอีกเก้าไปอาความสบายไม่โตและหล่อแต่หล่อแล้วเบามันพี่เป่าหน้าเสือใจจำน้ำที่ตับน้ำเศร้าเป็นจอน้อยก็ไม่เต้นใจเต้นจองมันไม่บอกนองกินแล้วแซว หวังดีหวังดีไม่น่าโกง เดี๋ยวตกนรกพอคนใจดีทะเล มันแล้วจริงจังไม่น่ารวนเรบอกมันมากมายคอยอยากกินยาฆ่าตายให้เพราะ ใจของเจ้าน้าอายใจของเจ้าน้าอายทำลายใจน้องที่มนมนจะเลยที่ใจกับเจ้าหากความเจ้าบายเห็นดูใจสั่งแน่คนดีเห็นดูใจสั่งแน่คนดีเจอ คนใจดี จ้องยิง เป้า นอนคอยที่บางแค เจ้าไปได้เอ้าสุขภาพดีไม่มีขาย เฝ้านอนคอยที่บางแค เอฟอาเอฟแอและที่นอนบนห้องมุงมุง รีเดือนจะมาเตือนจากกรุงไปตำปักคงที่บ้านนาของเรา หาผ้าห่มขี่งาเปืนเดิมกระเป๋าใบเดิม ให้มาแม่แม่แม่เราพี่นัดน้องจะกลับอีสานบ้านเฮาซื้อของจนเน่าพ้นผลไม้ รากไม้ พี่คงมีคนปองไม้อยู่แล้วนั้นจึงไม่มาพี่คงมีคนปองไม้อยู่แล้วนั้นจึงไม่มาเพราะไปขายที่บางแกไล่คำเรื่องเมื่อกี้รถบังเรื่องว่าคนกู้ภัยตอนน้องให้บางอยู่บางแกเอาแต่แม่ดอกเดียวไง ตัวมาที่บางแกเด้อพี่เด้อพี่ตายแน่บ่จ้า เมื่อไม่รักจะนัดทำไม ให้น้อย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 ใจแค่จะเป็นบ้า หลอกกันจริงเพราะไม่จริงคนบังหลอกกันเฮ็ดยังมันได้ยังขึ้นมา เฝ้านอนคอยที่บางแค มันช้ำช้ำช้ำดวงแดงรอตั้งหลายสัปดาห์อีกนัดนอนจะกลับเลืองนกทาก็ตายแล้วนะเงียบใจ ง่อยเหงา พี่บอกจะมาวันเสาร์เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้าพี่บอกจะมาวันเสาร์เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้าเสาร์จะมาเสาร์น้อยเสาร์ใหญ่หรือเสาร์ไหนก็นักแต่เรื่อยแต่เรื่อยตัวน้องมาเสาร์ไอที่เตาเริ่มมาแล้วบ่ได้อาบอแล้วบ่รับอีกครั้งเสียเองร้องทาง สิมือ อาบัง สิมือ บ้าน อะไรก็ได้ เจ้าไปได้เฮา รถพุ่งรถพุ่ง รถพุงรถไขมัน คน เขา เลย ว่าพี่คือยอดเสียนผู้หญิง เห็นใบหน้า ตอบรักเห็นแล้วยังปิ๊ง เขาม องไอเป็นเสือสี ชอบมองชอบสิงชอบสิงชอบลวง คุยกันละละ จ้องตะวันแอบใจหล่นโซ สองสองสองเฮานั้น แต่งงานกันปีนี้ต้องสวง รักจริงจะไม่หึงไม่กลัว เมื่อพี่จะควงเต้ามามากมาย เชื่อใจเชื่อใจเธอที่ น้องอา คนดีเป็นอิสมา อะไร พออยู่สองคนละกับพี่ ไม่คอยให้กี่เชื่อเธอพี่ชาย จะให้นวดหลังบีบแอวน้องฮักพี่แล้วทำอะไรก็ได้ ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้อง ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องใจคนโท ไม่บ่นเลยพี่ชาย โอ้ยได้ใจตั้งไอ้คือใจแน่คือดีแน่คือดาวหักน้องหักน้อง คือนักร้องชอบฟังป้าไม่คือนักร้องชอบฟังป้าไม่มาสอนตั้งแต่นี่นั่งพี่ที่เป็นเพิ่มเศร้าคนกะสาวที่เอาให้ดอกยอมหักพี่แล้วหักแล้วใจบอกกันใจกับมันก็คือบอกเกิดน้ำใจ รัก ป้า ก็ไม่เชื่อพี่ชายไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ ใส่ ไปตายน้ำก็บอกว่า ให้ปีนละไปหน้าผา กระโดดลงมาพื้นดินก็เอา ใส่ เขา ดังกระปูน้องก็ จะเข้า ใส่ เอาทำ เสือยักษ์ทำน้องก็จะเข้า ให้ยืนเอาหัวโขกต้นเสา ทุกคำทุกเช้าพอรักพี่ก็ยอม โอ้ยได้ใจกินกระป้อนยำนอนเป็นพี่กองตะนอนพี่ไว้ในบ้านดอนยำเดือดร้อนน้องสิเกี่ยวคนเดียวให้พี่จ้างคนเดียวบอกวันเจ้ายำมันเข้าแต่เลยยาซอยได้ซื้อเตียงหน่อยๆไปกลเล่นน้ำใหญ่หักเอาไว้คงบอกพี่บ้าง นับทำไมคงบอกพี่บ้างแต่สมัยยังแม่ข้าดอกบ่เอาซ้ำ ข้าดอกบ่เอาซ้ำ สถานะหมอลำ ขอบคุณเด้อสำหรับรางวัลน้ำใจนะวันเนาะ ให้จากสองสามผลงานเพลง สลับสับเปลี่ยนกันครับ พี่เตี้ยเสื้อขาว แล้วก็พี่เตี้ยเสียดำ แม่ไอ้รับบ่ได้ ลูกสะใภ้เป็นอินรำเอง ศักดิ์ศรีต้องทำดิน คำตัดสิน ก็มีค่าพอ แห่งคิดแห่งเหงา อกอาวหัวใจเด้นอ สายปานน้องขาดพอลอ มีแต่ความท้อกับชีวิตรายวัน เมื่อได้โชคเข้าข้าง สาธาจางรายได้พอมี ได้ยืนอยู่บนเวทีตามใส่ดนตรีส่งเสียงขับขาน บางวันกล้ำกลืนเห็นคณะอื่นเพิ่นขี่รถผ่าน ความรู้สึกเยือกเย็นสถานน้ำตาไหลผ่านหาสอดหัวใจ สถานะหมอลำมันก็พอสำนี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวทีผ้าตีนแตกเกือบก็ยืมเกือบผู้ใส่ ใจหานคือมองอาศัยหลบมุมพักใจให้ไปยิ้มต้องทาง หาก็ขาดสะบัน หน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพระเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยากจรสิ้นแลนเมื่อใดหัวใจโอกอังแค่ จำกลอนบ่แม่นก็ต้องขออภัย เสียไล่แจ้งหุ่งตึมตึมเนี่ยเหรอ สถานะหมอลำมันก็พอสำนี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย ออกหลังเวทีถ้าตีนแก่เกิบกะเยิมเกิบผู้ใส่ ใจห่างคือมองอาศัยหลอกลมพักใจให้ไปเยี่ยมต้องตา ก็ขาดสะบั้นหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยากจอนเสียนแล เมื่อใดหัวใจโอกอังแคน จำก่อนบ่แม่ ก็ต้องขออภัย ให้จากสองเพลง ฟังจากหมออาจารย์ บุญนะ หมอลำเก่า